ครูส้ม Master Love นะคะ คลิปนี้ครูส้มจะมาตอบคำถามของคุณธัญญาถามมาว่า ขอวิธีได้สามีที่ทำให้เรารวยค่ะ ขอแยกเป็นว่าขอวิธีได้สามี ขอวิธีได้สามีอ่ะก็ครูส้มอ่ะทำคลิปไปในหลาย ๆ คลิปแล้วเนาะก็คือการ manifest นี่แหละ เขียน master list เขียน soulmate list อะไรก็ตามแต่นั่นแหละ ก็ไปเขียนลงรายละเอียดให้ชัดว่าคุณอยากได้สามีแบบไหน แล้วก็ดึงดูดแล้วก็ปล่อยวางเนาะแยกเป็นอีกประเด็นก็คือสามีที่ทำให้เรารวย ถามเรื่องการเลือกผู้ชายไหมคือของครูส้มก็แชร์ละกันว่าสามีที่ทำให้เรารวยเนี่ยก็จะเลือกผู้ชายว่าเป็นคนที่เป็นคนขยันเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีหัวการค้า มี growth mindset คนที่ถือศีลห้าที่เจ้าชู้ หรือว่าคนที่แบบติดเพื่อนหรือติดเกมติดการพนันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรวยแต่พูดตรงๆว่ารวยแต่ว่าครอบครัวไม่สงบสุขเนี้ยครูส้มก็ไม่เอา ก็คือครูส้มก็จะเลือกผู้ชายที่แบบเป็นไทป์แบบเนี้ยเป้าหมายแล้วก็คนที่มุ่งมั่นค่ะ แต่ส่วนจริงๆอ่ะสามีที่ทำให้เรารวยอ่ะ คือครูส้มจะบอกว่าเหมือนกับแชร์แล้วกันเนาะมีเพื่อนคนหนึ่งที่โอเคเขาอะต้องการเขาตั้งเป้าหมายเลยเนาะว่าเขาอยากมีสามีรวย คือสรุปสุดท้ายแล้วอะหลังจากที่เขาแต่งงานไปเนาะมีลูกสองคนสามีทำธุรกิจกงสีแล้วตอนนี้ก็แยกออกมาทำธุรกิจเองกลายเป็นว่าสามีเขาก็บอกว่าเอองั้นก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทำงาน คือเลี้ยงลูกอย่างเดียว สรุปสุดท้ายสามีเขารวยจริง แต่เขาก็ให้เงินจำกัดครูส้มก็เลยจะบอกว่า แล้วเขาก็รู้สึกแบบเหมือนกับร้องไห้กับตัวเองอะรู้สึกว่าไม่ภูมิใจในตัวเอง ทั้งที่จริง ๆ แล้วเขาก็อยากจะออกไปทำงานเนาะเขาทำงานปกติทำงานบริษัทเป็นเซลล์ขายเครื่องมือแพทย์อะได้เงินเดือนหลักแสนเนาะก็คือแบบ รายได้ดี แต่ว่ารวยแบบไม่มีความสุขอย่างเงี้ยก็ครูส้มก็ลองดูแล้วกันบางคนอาจจะชอบแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะเพื่อนครูส้มคนนึงเหมือนกันmanifest ได้แฟนฝรั่งรวยเป็นหมื่นล้านเลยนะ แต่คือสรุปสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ผู้ชายคนนี้ผู้ชายเข้าใจปะฝรั่งที่รวยเป็นหมื่นล้านอ่ะ เขาจะคิดยังไง เขาก็ต้องคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงไทยคนนี้เป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้สร้างมากับเขาเขารับมรดกมาอย่างเงี้ย ก็สรุปสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็กลายเป็นว่า เอ้ย เหมือนกับรู้สึกไม่คู่ควรอ่ะ เออ ก็ เนี่ย ก็เป็นความรู้สึกว่าก็รวยแต่ทุกข์อย่างเงี้ย รวยแล้วแต่รู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเนาะ ก็ลองพิจารณาดูว่าใครชอบแบบไหน แต่สบายจริงค่ะ สามีให้เงินใช้6หลัก แต่ถามว่าคุณชอบที่จะเป็นแบบไหน แต่แชร์ในเคสของครูส้มเนาะ จริงๆจะบอกว่าครูส้มไม่ได้ดึงดูด ไม่ได้ต้องการแบบว่า manifest สามีรวยตั้งแต่แรกเนาะ แต่ครูส้ม manifest คนที่มีแววว่าจะรวย คือผู้ชายที่เขามุ่งมั่น แล้วก็ เป็นคนดีซื่อสัตย์แล้วก็ มีหัวการค้าแล้วก็มีทัศนคติที่ดีอ่ะ เขารวยเขาคือครูส้มเชื่อมั่นว่าถ้าเลือกผู้ชายแบบเนี้ย คือรวยแน่นอนเพราะคือรวยและในความจริงรวยของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันบางคนคือเงินเดือนหลักแสนรวยบางคน มีเงินเก็บหลักล้านหรือบางคนหลัก10 ล้านหรือบางคน100 ล้านหรือบางคนพันล้านหมื่นล้านอันนี้รวยแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันเนาะพอไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เท่ากันแต่ครูส้มจะบอกว่า ถ้าเราพออ่ะก็คือรวยแล้วค่ะส้มจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ทุกวันนี้ครูส้มกับสามีสร้างฐานะมาได้ตอนแรกจะบอกว่าครูส้มสามีครูส้มก็ไม่รวย ทำงานบริษัทธรรมดาแล้วครูส้มก็เป็น เอเจนต์ขายอสังหาริมทรัพย์ก็คือ มีรายได้ที่ค่อนข้างโอเคแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบรวย ก็อาจจะแชร์ไม่ได้เนาะเพราะสามีครูส้มไม่ได้แบบรวยตั้งแต่แรกแต่ ครูส้มเลือกคนที่ มีทัศนคติผู้ชายที่มีทัศนคติที่ดีมุ่งมั่นขยันและเราก็สร้างฐานะ ค่อยๆสร้างกันไปด้วยกันนะคะค่อยๆช่วยเขาทำงานทำอะไรก็ได้ที่เป็นธุรกิจที่เรารักเป็นธุรกิจที่เราเก่งธุรกิจที่เราที่ทำเงินได้เลี้ยงครอบครัวได้ไม่ลำบากละกันคือ มีใช้ได้อย่างมีความสุขอย่างนี้เรียกว่ารวยไหมคะครูส้มไม่แน่ใจแต่แค่จะบอกว่า คือถ้าไปหาสามีรวยอ่ะคุณก็ต้องดูว่าเอ้ยคุณจะทำอะไรช่วยเขาได้บ้างแต่ของครูส้มเนี่ยช่วยกันสร้างฐานะด้วยกันขึ้นมาไม่ได้รวยตั้งแต่แรกค่ะสามีก็ไม่รวยครูส้มก็ไม่ได้รวย แบบแค่พ่อแม่ให้ความรู้แล้วก็เหมือนเราเอาไปต่อยอด ช่วยกันทำมาหากินแล้วก็สร้างฐานะขึ้นมาเนาะ ครูส้มหวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ ให้คุณ ธัญญาเนาะและหลายๆคนอ่ะได้มีข้อคิดว่าลองคิดดูว่าเราจะเอาอ่ะ เราจะเลือกผู้ชายที่รวยอยู่แล้วหรือว่าเราจะแบบเลือกคนที่ มีแววที่จะรวยแล้วก็ช่วยกันสร้างฐานะไปด้วยกันคราวนี้มันก็จะได้เป็นครอบครัวที่ ผู้ชายก็พูดตรงๆว่าพอเราสร้างกันมาด้วยกันอ่ะ เขาก็ respect เราเนาะเราก็มีส่วนช่วยในเงินนี้ในฐานในแบบคือเราก็จะชอบตัวเองรักตัวเองด้วยอ่ะทุกวันนี้ครูส้มก็เดินไปที่ออฟฟิศเนาะ รถที่เรา น้ำพักน้ำแรงที่หาด้วยกันมาอย่างเงี้ยรถยุโรปคันแรกรถยุโรปคันที่2หรือคันอื่นๆอย่างเงี้ยหรือ ตั๋วเครื่องบินที่เราไปเที่ยวด้วยกันบ้านอาณาจักรธุรกิจลูกน้อง asset อะไรอย่างเงี้ยครูมันก็คือเราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยของอันเนี้ยมันมาจากเราด้วยมันเป็นส่วนที่เราอะ ช่วยกันหาช่วยกันสร้างจะแบบเป็นการรวยแล้วก็มีความสุขด้วยอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เราสร้างด้วยกันมาด้วยความรักนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะตอบคำถามของใครหลาย ๆ คนเนาะ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ดีมาก ๆ และยังไงถ้าต้องการที่จะ consult กับครูส้มส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ สนใจได้โพสต์นี้ได้เลย